อารียา เมตายา จักรพรรดิพันมือพันศีรษะเล่ม2บทที่ 79 และบทที่ 80 บทที่ 79 เป็นนิพพาน ถ้าให้ข้าตอบด้วยความสัตย์ซื่อ ถึงแม้ว่าข้าจะได้ชื่อว่าเป็นครูบาอาจารย์ มีลูกศิษย์เคารพยกย่องมากมาย บางคนมองว่าข้าบรรลุสัจธรรมสูงสุดนั้นแล้วด้วยซ้ำ แต่จนถึงทุกวันนี้ข้าก็ยังไม่รู้สึกถึงสภาวะสูงสุดนั้น ข้า คงต้องใช้เวลาบำเพ็ญเพียรให้มากกว่านี้ ท่านภาวดีพูดทั้ง ที่ยังนอนอยู่บนที่นอน ท่านอาจารย์คิดว่าจะต้องใช้เวลาอีกสักเท่าไหร่หรือขอรับ อาชิตะถาม ความปรารถนาสูงสุดของข้าคือ จะไม่ขอเกิดอีก นิพพานคือสภาวะสูงสุด ข้าไม่อาจจะบอกได้ว่าสภาวะเช่นนี้จะเกิดขึ้นกับข้าเมื่อใด ข้าจะถือเอาเส้นทางนี้เป็น จุดหมายของข้าไปทุกภพทุกชาติ ท่านภาวดีตอบ ท่านอาจารย์คิดว่าตำแหน่งของนิพพานนั้นอยู่ที่ใด หรือขอรับ อาชิตะถามต่อ ต้องอยู่ที่ไหนสักแห่ง เป็นสภาวะอันสมบูรณ์แบบ เป็นที่ที่ปราศจากมลทิน แล้วจิตที่จะเป็นไปที่นั่นได้ จะต้องไร้ซึ่งมลทิน อันประกอบด้วยอาสวะกิเลสทั้งปวง ผู้ที่จะไป จะได้จะต้องประกอบด้วยศีล อันบริสุทธิ์ จะต้องไร้บาป ไร้เศษธุลีแห่งกรรม ดังนั้นข้าจึงต้องเร่งทำความบริสุทธิ์นั้นให้เกิด แล้วท่านอาจารย์คิดว่าความบริสุทธิ์นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรขอรับ ขอถามต่อ เจ้าถามเหมือนเจ้าไม่รู้ เจ้าลืมไปแล้วหรือว่ามันคือข้อวัดปฏิบัติอันดีงามที่ประกอบด้วยศีล ดาบสทุกคนต้องรักษามั่นอย่างเคร่งครัดมิใช่หรือ ท่านภาวดีถามกลับ รู้ขอรับ เพียงแต่ศิษย์ต้องการจะย้ำในสิ่งที่อาจารย์เข้าใจเท่านั้นขอรับ การถืออุโบสถศีลตลอดชีวิต คือการปิดโอกาสมิให้เราสร้างบาปอันเป็นเหตุให้มัวหมองหรือมีความไม่บริสุทธิ์ ภาวดีย้ำ ท่านอาจารย์ขอรับ ถ้าสิ่งที่ท่านยึดถือปฏิบัติมานั้นยังไม่ทำให้ท่านบรรลุเป้าหมายได้ ณ บัดนี้ท่านเคยสงสัยไหมว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างผิดพลาด ศิษย์ขอย้ำ ขอถาม อีกหนึ่งคำถาม ซึ่งเป็นคำถามสุดท้าย อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องทำให้บริสุทธิ์ทั้งกายและใจ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือใจ ท่านภาวดีตอบ ในเมื่อท่านอาจารย์แน่ใจว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือใจ หรือความบริสุทธิ์ของใจ และท่านก็รู้ว่าแท้ที่จริง ใจคือสิ่งที่มีความสามารถในการรู้สึกนึกคิด คือสิ่งที่ท่านสามารถกำหนดเองได้ แต่ถ้าบัดนี้ท่านยังไม่รู้สึกถึงความบริสุทธิ์นั้น ท่านก็จะต้อง ตามหาความบริสุทธิ์ที่ว่านั้นไปอีกนานเท่าใด เปรียบเสมือนหิ่งห้อยน้อยยามรัตติกาล ที่ไม่เห็นแสงสว่างของตัวเอง และเมื่อใดเกิดความตระหนักรู้อย่างแท้จริงแล้วว่า เราคือความบริสุทธิ์นั้น และเราก็เป็นความบริสุทธิ์นั้นอยู่แล้ว เราก็สามารถเป็นได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านการฝึกฝนใดๆ เจ้าหมายความว่าเราทุกคนเป็นนิพพานอยู่แล้วอย่างนั้นหรือ ถูกต้องที่สุดครับ แต่นิพพานคือสภาวะที่เป็นผลลัพธ์ วิธีการคือท่านต้องตระหนักรู้ว่าท่านคือพุทธะ ท่านคือความบริสุทธิ์สูงสุดนั้นเสียก่อน เมื่อท่านตระหนัก ได้อย่างนี้แล้ว ท่านจึงไม่ต้องวิ่งตามหาความบริสุทธิ์นั้นอีกต่อไป อาชิตะตอบ ข้ารู้แล้ว เสียงของวชิไรวันอุทาน ขึ้นแล้ว หลังจากนั่งฟังอยู่เงียบๆ ข้ายินดีกับท่านวชิระนะขอรับ ที่บัดนี้ท่านคือผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้ความจริงหรือรู้สัจธรรมแล้ว นั้นนับจากนี้ต่อไปขอให้ท่านนำการรู้นั้นไปพิสูจน์ให้เห็นจริง เพราะมันจะทำให้ท่านค้นพบอะไรต่อมิอะไรที่มหัศจรรย์อีกมากมาย อาชิตะหันไปพูดกับ วชิระไวย ขอบคุณท่านอาชิตะมากขอรับ ที่ทำให้ข้าได้รู้เรื่องนี้ วชิระ เจ้ารู้แล้วหรือ เจ้าทำได้อย่างไรหนอ อะไรทำให้เจ้ารู้ ไหนเจ้าลองบอกข้ามาสิ ท่านภาวดีถาม สิ่งนี้ไม่ใช่การทำหรือการฝึกขอรับ ข้าคิดว่ามันคือการตัดสินใจที่จะเข้าใจเรื่องนี้อย่างเต็มใจมากกว่า เมื่อข้าทำความเข้าใจ และตัดสินใจมันจึงทำให้ข้าพุ่งออกมาขอรับ วชิระพูด ถูกต้องแล้ว แล้วนับจากนี้ จะเหมือนเป็นการตั้งต้นมองเห็นสิ่งต่างๆใหม่ๆทั้งหมด นับจากนี้เป็นต้นไป เวลาที่ท่านจะทำสิ่งใด พูดสิ่งใด คิดสิ่งใด มันจะอยู่บนพื้นฐานการรู้ตรงนี้เสมอ เช่น ท่านจะไม่มอบความศรัทธาให้เป็นใครมากกว่า ตนเอง ในขณะเดียวกัน ท่านก็จะเห็นว่าทุกคนสำคัญและเสมอภาค ท่านจะไม่ล่วงเกินทั้งกายวาจาและใจต่อใคร โดยเฉพาะการล่วงเกินทางจิตวิญญาณที่มาจากการทำให้เขามาศรัทธาตัวเรา เราจะรู้ว่าทุกคนคือพี่น้องกัน มีคุณค่ามีความหมายเหมือนกัน ซึ่งท่านจะตัดสินใจทำทุกอย่างได้อย่างถูกต้อง โดยไม่ลังเลสงสัย เพราะเรารู้ว่าแท้ที่จริงพวกเราทุกคนคือจิตพุทธะ จิตที่บริสุทธิ์เช่นเดียวกัน อาชิตะอธิบาย ท่านอาจารย์ขอรับ อย่าหาว่าศิษย์ สอนท่านอาจารย์เลยนะขอรับ ซึ่งเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะมายึดถือสิ่งสมมติเหล่านั้นกันอีกแล้ว เราต่างเป็นจิตวิญญาณที่มีประสบการณ์ร่วมกัน เราต่างไม่มีเพศ ไม่มีวัย ไม่มีอายุขัย ไม่มีสถานะ ศิษย์เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเราทุกคนต่างมาเพื่อที่จะได้รู้เรื่องนี้ เพียงท่านอาจารย์ตัดสินใจว่าท่านคือนิพพาน ท่านคือ อัตมัน ท่านคือดวงจิตที่ใส พิสุทธิ์ ท่านคือพุทธะ ท่านเป็นดวงจิตดั้งเดิมที่ไร้มลทิน จากที่ท่านตั้งจิตว่า จะไปเป็น ให้เปลี่ยนเป็นรู้สึกว่าท่านเป็นความห่างจากกาย เป็นความใกล้ชิดจนหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันทันที เพราะแท้ที่จริงเราเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้ว อาชิตะอธิบาย ข้าเข้าใจแล้ว ข้ารู้แล้ว ท่านภาวดีอุทานด้วยความ ตื่นเต้นพร้อมกับน้ำตาแห่งความยินดีไหลเอ่อออกมา ข้าขออนุโมทนากับท่านด้วยนะขอรับ อาชิตะพูดพร้อมกับจับมือของท่านภาวดีด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมสุข ทันทีที่อาชิตะจับมือของเขา เขาก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก จนดูเหมือนจะไม่ใช่การร้องไห้ที่เกิดจากความปิติยินดี ท่านอาจารย์ขอรับ ท่านมีความใดในใจหรือขอรับ อาชิตะถาม ข้าดีใจเหลือเกินที่ได้รู้เรื่องนี้ก่อนที่ข้าจะตาย แต่ความดีใจนั้นมันก็ยังน้อยกว่าความเสียใจที่มันปรากฏขึ้นมาพร้อมกัน ท่านภาวดีพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือในลำคอ ท่านเสียใจด้วยเรื่องใดหรือขอรับ วชิระวัยถาม ข้าเสียใจที่ข้ารู้เรื่องนี้ช้าไป เพราะข้าจะไม่มีเวลาเหลือพอที่จะได้ใช้ปัญญาที่จะเกิดขึ้นระหว่างการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆ เพื่อชำระล้างจิตวิญญาณให้ใสบริสุทธิ์ไร้มลทินได้ บัดนี้ข้า น่าจะอยู่ในวาระท้ายของชีวิตแล้ว นี่ถ้าข้าได้รู้เรื่องนี้ตั้งแต่ยังหนุ่มแน่นเหมือนกับพวกเจ้า ข้าคงมีเวลาสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ได้อีกมาก และมีเวลาชื่นชมกับผลงานของจิตพุทธะ ผลงานของจิตวิญญาณที่ข้าเพิ่งจะได้พบเมื่อไม่กี่อึดใจมานี้ ข้ารู้สึกเสียดายเวลาที่ผ่านมาของข้าเหลือเกิน ข้ารู้สึกละอายที่นำพาพวกเจ้ามาทำสิ่งที่ไร้ประโยชน์แบบนี้ ข้าขอโทษพวกเจ้าทั้งหลายโปรดอภัยให้ข้าด้วยเถิด ท่านภาวดีพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พอพูดจบ เขาก็ร้องไห้ออกมาอีกหนึ่งรอบ ท่านอาจารย์โปรดอย่าได้โทษตัวเองเลยขอรับ ทั้งหมดเป็นเพราะเราไม่รู้ ให้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่วันนี้เรามีโอกาสได้รู้ ถึงแม้ว่าเราจะเสียเวลากันมามากแล้วก็ตาม อาชิตะพูดปลอบใจ ข้ามานึกถึงอดีตครั้งที่ข้ายังเป็นมหาอุปโรหิตอยู่ในเมืองหลวง ทุกวันนี้เรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิต ได้เจอผู้คนที่มาเป็นเงื่อนไขให้ข้าได้ตัดสินใจ บางครั้งก็เผลอโกรธเกลียด รักใคร่ลำเอียง ข้ากลับไม่เห็นว่ามันมีค่า มีคุณค่า ไม่เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ข้าได้เรียนรู้ แก้ไขและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ให้ปรากฏเป็นความงดงาม ข้ากลับมองว่ามันคือความทุกข์ มันคืออุปสรรคต่อความบริสุทธิ์ที่ข้าตามหา จึงทำให้ข้าต้องหลีกหนี ให้พ้น ข้าต้องขอบใจเจ้ามากที่ทำให้ข้าได้เห็นความจริงใจ จริงว่าแท้ที่จริงสิ่งเหล่านี้คือเครื่องมือที่จะทดสอบว่าข้ามีความบริสุทธิ์ได้อย่างแท้จริง ข้าสามารถเป็นความบริสุทธิ์ที่เกิดจากการลงมือทำด้วยความบริสุทธิ์จริงหรือไม่ เป็นความบริสุทธิ์ที่เกิดจากการชำระล้างและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ มิใช่เกิดจากการหลีกหนี นี่ข้ายังโง่เขลาสิ้นดี ท่านภาวดีพูด บทที่ 80 ผู้ใดพบ ทุกอย่างล้วนมีความเหมาะสม ขอให้ท่านอาจารย์โปรดวางใจเถิด อาชิตะพูด เหมาะสมอย่างไรหรือ ท่านภาวดีถาม นับจากนี้ท่านจะได้ชื่อว่า คือผู้ได้พบ เมื่อพบแล้วท่านจะไม่มีวันกลับไป เป็นผู้ไม่พบอีก ถัดจากนี้ ไปท่านจะสามารถเข้าสู่สภาวะของผู้ได้ประจักษ์เนื่องจากสภาวะนี้ต้องทำด้วยตนเองพิสูจน์ด้วยตนเองหากเข้าสู่สภาวะนี้ได้แล้วท่านจะได้เกิดอีกแค่หนึ่งชาติเท่านั้นซึ่งถือว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก แต่ข้าปรารถนานิพพานในชาตินี้ปรารถนาที่จะไม่เกิดอีกข้าเบื่อหน่ายการเกิดนี้เต็มทีท่านภาวดีพูดความเบื่อหน่ายนี้มีที่มาจากความมีตัวตน ถึงแม้ว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์ปรารถนาจะคือเป้าหมายสูงสุดแต่ความมีตัวตนก็เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการเข้าถึงปัญญาของจิตวิญญาณด้วยเช่นกันเพราะการรับรู้ถึงการมีอยู่ของจิตวิญญาณจะต้องไม่มีตัวตน หากมีตัวตนเพียงเศษเสี้ยวธุลีมันจะเปลี่ยนกระแสธารแห่งปัญญาให้กลายเป็นด้านตรงกันข้ามไปอย่างน่าเสียดายอาชิตะอธิบาย และเหตุที่ศิษย์บอกท่านอาจารย์ว่าทุกอย่างล้วนมีความเหมาะสมนั้น เพราะว่า เมื่อท่าน สามารถเข้าสู่สภาวะผู้ประจักษ์ ได้แล้วจิตของท่านจะอุดมไปด้วยความเมตตาเหลือที่ประมาณ ซึ่งมันจะผลักดันให้ท่านต้องลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ปรากฏออกมาเป็นรูปธรรมมิฉะนั้นสภาวะจิตวิญญาณของท่านจะยังไม่สมบูรณ์นี่คือเหตุผลว่าทำไมท่าน จึงต้องมาเกิดอีกหนึ่งชาติเพราะท่านต้องมาทำบางสิ่งบางอย่างที่จิตวิญญาณของท่านตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกให้สำเร็จเมื่อท่านเข้าสู่สภาวะแห่งการกระทำท่านก็จะได้ชื่อว่าคือผู้ปฏิบัติ และเมื่อผลลัพธ์ได้ที่ได้ก็จะได้พอใจต่อจิตวิญญาณและวิญญาณตรง ตามที่ความเจตจำนงเอาไว้ จิตของท่านก็จะเข้าสู่สภาวะผู้สำเร็จซึ่งตรงนี้คือสภาวะสูงสุดที่ทุกคนปรารถนา ข้าสามารถจะทำให้จบในชาตินี้ได้หรือไม่ ท่านภาวดีถามได้ หากท่านอาจารย์ยังมีกำลัง เพราะการเป็นผู้ปฏิบัตินั้นจำเป็นจะต้องแสดงออกอย่างเป็นรูปธรรมเท่านั้นการสำเร็จไม่ใช่เพียงแค่รู้สึกถึงความสำเร็จแต่มันต้องพิสูจน์ให้ปรากฏก่อนว่ามันสำเร็จ จริงๆในเมื่อท่านไร้เรี่ยวแรงเสียแล้วท่านจะต้องจำนง เพื่อขอโอกาสใหม่ในภพชาติหน้า ถัดไปเถิด และความเหมาะสมของท่านอีกอย่างคือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอนาคตของท่าน ท่านจะได้กลับมาเกิดใหม่ ท่านจะได้เป็นเด็กน้อยที่สามารถบรรลุสัจธรรมได้ตั้งแต่อายุ7 ขวบ ซึ่งศิษย์เห็นว่าท่านอาจารย์จะมีเวลามากพอที่จะเป็นผู้ปฏิบัติ และจะมีเวลาสร้างสรรค์สิ่งดีงามได้อย่างมากมายมหาศาล ความเหมาะสมประการสุดท้าย เมื่อท่านสามารถเป็นผู้สำเร็จในชาติในภพชาติถัดไปได้แล้ว ท่านอาจจะเปลี่ยนใจเลือกที่จะไม่กลับคืนสู่นิพพานเพียงลำพังก็ได้ หากท่านเห็นพี่ๆน้องๆของท่าน ที่ยังอยู่ในความไม่รู้และกำลังตกอยู่ในมหาสมุทรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดกันอีกมากมาย ท่านอาจเลือกที่จะหยุดช่วยเหลือ พวกเขาให้พ้น ก่อนก็เป็นได้ ที่เจ้าพูดมา มันทำให้ข้ารู้สึกดีขึ้น มันทำให้ข้าเห็นว่าหากเป็นผู้สำเร็จแล้วจะเลือกนิพพานเมื่อไหร่ก็ได้ ใช่หรือไม่ ท่านภาวดีถาม ใช่ขอรับ อาชิตะตอบ คำพูดของเจ้าทำให้ข้าไม่รู้สึกเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้พบกับมหาบุรุษคนนั้น เพราะคำพูดของเจ้าคือผลลัพธ์ที่ทำให้ข้าได้ประจักษ์ในความมีอยู่จริงของเขา เสมือนว่าเขาได้มายืนอยู่ตรงหน้าข้า ข้าเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเขาคือมหาบุรุษที่มาโปรดเวไนยสัตว์ในยุคสมัยนี้ ถึงแม้บัดนี้ร่างกายของข้าจะอ่อนล้าไร้เรี่ยวแรงไม่แม้กระทั่งจะยกมือขึ้นมาพนม เพื่อกล่าวสาธุการ แต่ข้าดีใจที่ยังมีโอกาสได้สดับฟังธรรมะอันประเสริฐนี้จากปากของเจ้า หากข้ายังมีเรี่ยวแรง ข้าคงจะลุกขึ้นมาและกราบเจ้าในฐานะที่เจ้าเป็นตัวแทนของมหาบุรุษผู้นั้น ท่านอาจารย์มิต้องทำเช่นนั้นหรอกขอรับ เพราะพุทธเจ้าไม่ต้องการให้ใครมาศรัทธาตัวพระองค์ วิธีการแสดงความศรัทธาต่อพระองค์อย่างแท้จริงคือการศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาจิตวิญญาณที่อยู่ภายในตัวเอง นั้นจึงจะถือว่าเป็นการแสดงความกตัญญูต่อพระองค์ เพราะหัวใจของการเป็นพุทธะคือการกลับเข้าสู่ พึ่งพาตนเอง ถ้าเมื่อใด เรา มอบความศรัทธานั้นให้แก่ผู้อื่น หมายถึงมอบความศรัทธาให้กับพระพุทธเจ้า นั้นเท่ากับเราไม่ศรัทธาต่อพุทธะในตัวเรา นั้นเท่ากับว่าเราไม่เคารพพระองค์ อาชิตะพูด ข้าขอประกาศต่อหน้าเจ้าทั้งสองว่า นับจากนี้เป็นต้นไปข้าจะอุทิศตัวเพื่อการเผยแผ่การเป็นพุทธะ ข้าจะอาสานำพาพี่น้องที่อยู่บนโลกใบนี้ให้พ้นจากความไม่รู้ แต่ อนิจจังบัดนี้กายเนื้อของข้าหมดเวลาในการใช้งานลงเสียแล้วข้าจึงขอตั้งความปรารถนาที่จะมาเกิดในพระพุทธศาสนาของพระองค์ เพื่อสืบทอดความเป็นพระพุทธ พุทธะให้ดำรงอยู่คู่กับโลกในภพชาติถัดไปของข้า อาชิตะข้าขอบใจเจ้ามากที่เจ้า มาพบข้าในค่ำคืนนี้มิฉะนั้นข้าก็คงจะต้องอยู่กับความไม่รู้นี้ไปอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติข้าไม่รู้สึกเสียดายแม้แต่น้อยกับวาระท้ายนี้ของข้าเพราะข้าได้มีโอกาสตั้งปณิธานว่าจะทำอะไรให้ภพชาติต่อไปข้าขอตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าเจ้าทั้งสอง ขอให้อำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าสะสมมาทั้งชีวิต จงส่งผลให้ข้าได้มาเกิดใหม่ภายใต้ บรม พุทธศาสนาโดยเร็ว และท่านได้พบกับ พุทธมหาบุรุษด้วยเถิดสาธุสาธุท่านวรีพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นอันแสดงความตั้งใจจริงก่อนที่ท่านจะหลับตาลงอย่างอ่อนล้าและนี่เป็นการหลับตาครั้งสุดท้ายของเขา ท่านภาวดีสิ้นลมหายใจด้วยอาการสงบในค่ำคืนนั้น ท่านมีอายุ รวมทั้งสิ้น 98 ปี 11 เดือน ข่าวการเสียชีวิตของท่านภาวดี ถูกส่งตรงไปยังเมืองสาวัตถีซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านด้วยม้าเร็ว และแพร่กระจายไปถึงเหล่าบรรดาลูกศิษย์ และผู้คนที่เคยได้รับความช่วยเหลือของท่าน พวกเขาต่างเดินทางมาเคารพและไว้อาลัยด้วยความกตัญญู กันอย่างแน่นหนา พิธีศพของท่าน จัดขึ้นอย่างเรียบง่าย โดยพระเจ้า ปสาทิโกศล ทรงเดินทางมาร่วมงานด้วยพระองค์เองภายในเกาะเมืองที่ไม่มีสถานะเป็นเมืองแห่งนั้น ซึ่งผู้มาเยี่ยมส่วนใหญ่ มักเรียกขานนามสถานที่แห่งนี้ ตามวัตถุประสงค์ที่พวกเขามานั่นคือ มาเพื่อขอรับเหรียญทองจากท่านภาวดีในทุกๆปี เกาะเมืองนี้จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งอย่างไม่เป็นทางการว่าอู่ทองซึ่งแปลว่า แหล่งรับทองท่านโพเช่ครับเท่าที่ผมรับรู้คำว่าอู่ทองนี้ซึ่ง คือ ชื่อของราชวงศ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ชนชาติไทยนี่ครับผมถามแทรกใช่ เมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปี ที่นั่นก็มีประชากรหนาแน่นมากขึ้น มีการค้าขายมากขึ้น เกาะเมืองแห่งนี้จึงจำเป็นต้องมีการจัดการในระบบระเบียบแบบเรียบร้อย ซึ่งเกิดมีผู้ปกครองขึ้น โดยมีรัชทายาทของพระเจ้าปเสนทิโกศลเข้ามาบริหารในเวลาต่อมา และมีการสถาปนาเป็นเมือง หลังจากท่านภาวดีเสียชีวิตไป เกือบ100 ปี และประกอบกับชัยภูมิที่เหมาะสมกับการค้าขาย เมืองนี้จึงมีรายได้จากการเก็บภาษีมาก ต่อมาก็มีอิทธิพลมากขึ้น มากขึ้น มีการขยายอำนาจไปยึดครองดินแดนใกล้เคียง ซึ่งบริเวณแถบนั้นทั้งหมดก็อยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ที่มีชื่อว่าอู่ทอง เมื่อมีการลุกราม จากหัวเมืองต่างๆ หลายครั้งราชวงศ์อู่ทองจึงย้ายไปตั้งรกร้างอยู่ทางทิศตะวันตก จนเป็นที่ตั้งของเมืองอู่ทอง ซึ่งอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีในปัจจุบัน แสดงว่าเรื่องราวของท่านภาวดีคือที่มาของราชวงศ์อู่ทองใช่ไหมครับ อาชิตะถาม ใช่แล้ว ในช่วงต้น ชื่อนี้ใช้เรียกเป็นชื่อเมืองก่อน อันเนื่องมาจากกิจวัตรพิเศษของท่านภาวดี แทนการใช้ชื่อของท่าน ซึ่งต่างจากประวัติการตั้งชื่อเมืองอื่นๆ ที่ส่วนใหญ่จะมาจากชื่อของบุคคลที่มีความน่าเคารพและผู้ทรงศีลที่เคยอาศัยอยู่บริเวณนั้นมาก่อน เช่นเมืองสาวัตถีก็มีมาจากฤาษีตนหนึ่งที่ชื่อสาวัตถีดาบสหรือเมืองกบิลพัสก็มาจากชื่อของท่านกบิลดาบสที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น เป็นต้น ท่านโพเช่ตอบ แล้วเรื่องราวนับจากนี้มีอะไรที่น่าสนใจอีกครับ ผมถามท่านโพเช่เพื่อดูว่า ผมต้องรู้อะไรอีกเพิ่มเติม จากปณิธานที่แน่วแน่นของท่านภาวดีทำให้เขาได้ไปเกิดในครอบครัวมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งณเมืองไพศาลีในปีถัดไปนับจากที่เสียชีวิต โดยก่อนการตั้งครรภ์ฝ่ายภรรยาเศรษฐีฝันว่าจะมีผู้ทรงศีลมาบอก ให้เธอถือศีลห้าให้บริสุทธิ์ เขาจะมาเกิดเป็นลูกของเธอ นางจึงรับปากและเมื่อได้คลอดลูกออกมาก็เป็นผู้หญิง นางจึงตั้งชื่อว่าเบญจศิรา 8 ปีให้หลังพระพุทธเจ้าได้เดินทางมาจำพรรษาในช่วงฤดูฝนณวัดแห่งหนึ่งในเมืองไผ่สาลี พ่อและแม่ของเบญจา ศิราได้ไปเข้า เฝ้าสนทนาและถวายอาหารระหว่างที่เบญจราศิรานั่งฟังหลักธรรมอย่างตั้งใจอยู่ๆ เธอก็บรรลุธรรมแล้วขอภาวนาตัวออกบวชเป็น สาม เป็นสามเณรนะผมที่วัดแห่งนั้นเป็นพระพุทธเจ้า ขณะที่เธอมีอายุเพียง7 ขวบทำให้ชาวบ้านโจษจันกันว่าเบญจาศิลาคือเด็กที่บรรลุอรหันต์ที่อายุน้อยที่สุด ซึ่งต่อมานางก็ได้มาเป็นผู้ช่วย ของเธอ และมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พุทธศาสนาร่วมกัน เผยแผ่พุทธศาสนาร่วมกัน ท่านโพเช่อธิบาย ทำไมจิตของท่านภาวดีจึงถึงไปเกิดเป็นผู้หญิงล่ะครับ ที่จริงดวงจิตไม่มีเพศ มันขึ้นอยู่กับบทบาทที่ตั้งไว้ตั้งแต่มาเกิดในภพชาติแรก ว่าเลือกไว้อย่างไร ซึ่งแต่เดิมเขาเลือกเป็นผู้หญิงมาตลอดยกเว้นภพชาติที่มาเกิดเป็นภาวดีดาบสเท่านั้น เนื่องจากภพชาติก่อนหน้านั้นเขาได้ตั้งเจตจำนงเอาไว้ว่าขอมาเกิดเป็นผู้ชายจะได้ออกบวชเพื่อแสวงหาสัจธรรม เพราะในช่วงเวลานั้นมีความเชื่อว่าเพศหญิงเป็นเพศที่ไม่มีโอกาสได้บรรลุธรรม และมักถูกปิดกั้นไม่ให้เป็นนักบวช ซึ่งเขาก็ได้ มามีประสบการณ์เป็นผู้ชายสมใจ และได้เป็นนักบวชอย่างที่ตั้งใจไว้ เมื่อดวงจิตนี้คลายความมุ่งมั่น นั้นแล้วก็เลยกลับมาสู่รหัสเดิม แล้วที่ท่านบอกว่าท่านภาวดีจะมาเป็นผู้ ช่วยของผม เรื่องราวมันเป็นอย่างไรครับ ผมถาม เรื่องราวการมีภพชาตินั้น มีความซับซ้อนจาก จนยากที่จะอธิบายได้ ให้ในหวังกับที่จะให้เธอฟังในระยะเวลาอันแบบสั้นๆ เพราะมันผ่าน การเวลาแบบมาแบบยาวนานแสนนานครับผม ซึ่งทุกเรื่องราวล้วนมีเหตุผลต่อการเกิดในภพชาติต่อๆกันไปทั้งสิ้น ถ้าฉันต้องการพาเธอไปรู้เรื่องรายละเอียดทั้งหมด คงต้องใช้เวลาเป็นพันๆปีก่อนเลย แต่หากเอาเฉพาะเรื่องสำคัญเพื่อทำให้เธอเข้าใจแผนการที่กำหนดไว้ และเพื่อให้รู้ว่าอนาคตว่าพวกเธอทั้งหลายจะบรรลุวัตถุประสงค์ที่เคยตั้งไว้ได้อย่างไร ซึ่งหากดูผิวเผิน อาจ จะเหมือนว่าทุกคนเลือกกำหนดเอง แต่แท้ที่จริง ทุกเรื่องราว ล้วนมีเบื้องหลัง หรือที่เธอมักจะเรียกกันว่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญทั้งสิ้น ท่านโพเช่อธิบาย ท่านพูดอะไรที่ผมไม่เข้าใจแล้วครับ แผนการอะไรฟังแล้วงงๆจังเลยครับ ผมถามหากเธอย้อนกลับไปดูภพชาติก่อนหน้าของเธอและของภาวดี ต่างคน ต่างผลัดกันมาเป็นผู้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ตลอด อย่างนี้ค่อยน่าสนใจหน่อย ผมชักอยากรู้แล้วสิครับว่าอดีตดวงจิตของเราทั้งสองเคยตกลงกันว่าอย่างไร ผมถามครับบทข้อความก็จบเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะต่อบทข้อความต่อไปกันนะครับผมฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผมหากข้าพเจ้าได้สื่อออกไป ทำให้พี่ๆท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้งขอบารมีพระโพธิสัตว์มัจจุศรีและบารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้งเจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ